สวัสดีครับ ผมหมอประเวชเป็นจิตแพทย์ครับ เราพบกันทุกคืนวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่ม สำหรับคืนวันนี้วันอาทิตย์ที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2530 ขออภัย 2565 นะครับ เรามีนัดกันในหัวข้อเข้าใจปมค้างใจจากชีวิตจริงของหมอกาเบอร์มาเต้นะครับ ผมมีโอกาสนั่งดูคลิปของคุณหมอท่านนี้นะครับ ซึ่งต้องเรียนตามตรงว่าตอนแรก เห็นชื่อเขาเห็นหน้าเขามานานแล้ว แต่ว่าโดยที่หน้าเขาดูเป็นคนอมทุกข์ ผมก็เลยรู้สึกว่า ยังไม่ค่อยดึงดูดที่จะเข้าไปฟังเนี่ยนะครับ แต่ไม่นานมานี้ผมก็ตัดสินใจเข้าไปฟังดูสักหน่อยหนึ่ง เนื่องจากเขาทำอยู่ในด้านที่ผมกำลังติดตามความรู้อยู่นะครับ คือด้านที่เป็นเรื่องของปมค้างใจผลกระทบ ที่เกิดขึ้นจากวัยเด็กนะครับ สิ่งที่เป็น ประเด็นหลักที่ทำให้ผมคิดว่าคุณหมอมาเต้เนี่ยนะครับเขาชื่อเป็นชื่อผมก็จะว่าเป็นชื่อฮังการีนะครับ มีเชื้อสายยิวไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นภาษาอะไรเนี่ยนะครับ ก็คือเขามีประสบการณ์เป็นเด็กที่ผ่าน เหตุการณ์ที่ต้องมีปมค้างใจของตัวเองนะครับ ก็เลยคิดว่าเราหยิบเอาประวัติจริงของเขามาและทำให้เห็นว่า เวลาที่เด็กคนหนึ่งมีปมค้างใจจากเหตุการณ์เนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรบ้างกับชีวิต เนื่องจากว่าปัจจุบันเขามีอายุ 78 ปีแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าผมนับไม่ผิดเนี่ยนะครับ เขาจึงมีเรื่องราวที่ทำให้เราเห็นถึงผลกระทบในระยะยาว ตั้งแต่เกิดจนอายุ 70 กว่าในคนคนเดียวกันนะครับกลับมองเห็นถึงศักยภาพของคนที่แม้ว่าจะโดนเหตุการณ์ทำให้เกิดเป็นปมค้างใจเนี่ย แต่เขาสามารถผันความทุกข์ที่เกิดขึ้นให้กลายเป็นการ ค้นพบตัวเองแล้วก็การเติบโต จนถึงกับเรื่องของอิสรภาพนะครับที่เขา ค้นพบจากภายในนะครับ และในช่วงแรกผมก็จะเล่าประวัติโดยย่อให้ฟัง แล้วก็หลังจากนั้นก็จะ เข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์นะครับให้ดูว่า มันมีอะไรที่น่าสนใจในประเด็นของเขาบ้างนะครับ อย่างที่บอกนะครับเขาเป็นคนเชื้อสายยิว เกิดในฮังการี ในปี 1944 2 เดือน ก่อนที่ทหารเยอรมันจะบุกเข้าไปในประเทศฮังการี ซึ่งในวันที่ทหารเยอรมันบุกเข้าไปในฮังการีเนี่ยเขาก็มีอายุ 2 เดือนนะครับ แม่เขาก็เล่าว่าในวันจากที่วันที่ทหารเยอรมันบุกเข้ามาในฮังการีเนี่ยเขาก็มีอาการร้องไห้ไม่หยุดนะครับ จนแม่ก็ต้องโทรไป เชิญหมอเด็กมาตรวจ ที่บ้านนะครับอันนี้เป็นระบบบริการสุขภาพของประเทศในขณะนั้นนะครับ หมอก็บอกว่าลูกคนยิวทุกคนร้องไห้แบบนี้กันหมดเลย เด็กรู้เรื่องไหมครับไม่รู้แต่ว่าเด็กรับรู้ความผิดปกติ จากอาการของแม่ ในขณะที่เด็กยังไม่รู้ภาษานะครับแต่เด็กรับรู้ได้ผ่านความรู้สึก ความทุกข์ความเครียดความกังวลใจของแม่เนี่ย ส่งผ่านไปให้เด็กได้นะครับ นั้นแม่ของเขาก็ อยู่ในสถานการณ์ที่กำลังกลัวเนื่องจากว่าฮังการีเป็นประเทศสุดท้ายที่เยอรมันบุก แล้วก็เป็นกลุ่มชาวยิวที่ยังไม่ได้ถูกจับไป เข้าค่ายนะครับ ก็ หลังจากนั้นไม่นานแม่ก็ต้องเอาเขาไปฝากคนอื่นเลี้ยง เนื่องจาก มันเป็นวิธีเดียวที่จะรักษาชีวิตเขาเนื่องจากเขาไม่รู้ว่าตัวแม่ตัวพ่อเองหรือตัวญาติทุกคนเนี่ยจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับ พ่อก็ถูกจับไปอยู่ในค่ายที่ต้องใช้แรงงานอยู่ปีกว่านะครับ ญาติผู้ใหญ่ในรุ่นที่เรียกว่าปู่ย่าตายายก็ไปเสียชีวิตในค่ายออสวิชนะครับซึ่งเป็นค่ายที่คุณอาจจะคุ้นชื่อนะครับเพราะเป็นค่ายเดียวกันกับที่จิตแพทย์คนดังถูกจับไปอยู่ในนั้นนะครับคุณหมอวิกเตอร์แฟรงเกิลซึ่งแปลว่าคุณหมอวิกเตอร์นี่เป็น generation ของรุ่นพ่อแม่ของคุณหมอกาเบอร์มาเต้นี่นะครับ แต่คุณหมอวิกเตอร์แฟรงเกิลนี่รอดชีวิตออกมาได้แล้วมาเขียนหนังสือมาตั้งสกุลจิตบำบัดและเขียนหนังสือเล่มที่ดังมากก็คือ Man's Search for Meaning นะครับกลับมาที่เรื่องคุณหมอมาเต้นี่นะครับ เขาก็ รอดมาได้นี่นะครับแล้วก็ยังอยู่ในฮังการีอยู่ อีกสักระยะหนึ่งโดยที่ตอนที่เขาอายุประมาณ10ปีเขาก็ไปพบหนังสือในร้านหนังสือห้องสมุดนี่นะครับที่เห็นภาพเหตุการณ์ ในตอนที่ คนยิวถูกจับไปเข้าค่ายนะครับ เขาก็เกิดคำถามขึ้นในใจว่าทำไมมนุษย์ถึงทำสิ่งที่โหดร้ายแก่กันได้เช่นนี้และความทุกข์ของมนุษย์นี่มันเกิดจากอะไรนะครับ พอโตมาอีกสักหน่อยหนึ่งตอนเข้าสู่วัยรุ่นเขาก็ได้ย้ายไปที่แคนาดาด้วยกันกับครอบครัวนะครับ ซึ่งก็เท่ากับว่ามีทั้งพ่อและแม่เนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าปู่ย่าตายายตายหมดนะครับ ในวัยเด็กที่โตขึ้นมานะครับเขาก็มีปัญหาสมาธิสั้น นะครับมีปัญหาซึมเศร้าแล้วก็มีปัญหาไม่มั่นใจมีความรู้สึกผิดละอายอยู่ข้างในนี่นะครับ ก็เรียนหนังสือได้แต่ว่ายังมีสมาธิไม่เต็มที่เขาบรรยายอย่างนั้นเขาก็เลยไปเรียน ด้านวรรณกรรมภาษาอังกฤษแล้วก็ไปเป็นครูอยู่ได้สัก3ปีก็ลาออกแล้วไปเข้าแพทย์นะครับ ก็จบมาเป็นหมอครอบครัวนะครับทำงานในวัยที่อายุ40ปีเนี่ยเขาบรรยายว่าเขาประสบความสำเร็จในงานสูงมากนะครับแต่ภายในใจของเขาเนี่ยมันมีความทุกข์มันมีความเศร้า แล้วก็มีปัญหาชีวิตแต่งงานและที่สำคัญ เขากับลูกๆมีความห่างกันนะครับ คำว่าห่างกันก็คือเขาบรรยายว่าลูกๆกลัวเขา นะครับเพราะอะไรก็เพราะดูเขาอมทุกข์ไม่มีความสุขนะครับ เขาก็เล่าว่าเขาเป็นคนบ้างานมากแต่เขาไม่คิดว่าเขาบ้างานนะครับภรรยาทักว่าคุณต้องยอมรับนะว่าคุณเป็นคนบ้างานนะครับ ต่อมาเขาก็พบว่าลูกเขาทั้งสองคนก็มีปัญหาสมาธิสั้น ซึ่งใน การตรวจเจอเนี่ยซึ่งเขาเองก็มีสมาธิสั้นนะครับแม้แต่อายุ50กว่าเขาก็ยังมีอาการของสมาธิสั้นได้ด้วย แล้วลูกทั้งสองคนก็ได้รับการวินิจฉัยตามเกณฑ์ว่าเป็นสมาธิสั้นแต่เขาไม่ซื้อทฤษฎีอธิบายเรื่องสมาธิสั้น ว่ามาจากเรื่องกรรมพันธุ์มาจากเรื่องระบบสมองเป็นอย่างเดียวนะครับเพราะเขาตระหนักว่าตัวเขาเองได้รับผลกระทบจากวัยเด็กของเขา และตัวเขาเองก็มีอาการบางอย่าง ที่กำลังส่งผ่านให้ลูก คือเขามีทั้งซึมเศร้าสมาธิสั้นบ้างานจนไม่มีเวลาไปให้กับครอบครัวเนี่ยนะครับ เด็กๆก็ได้รับผลจากตัวเขาผ่านอาการ ความดำเนินชีวิตของเขาผ่านบุคลิกของเขาเด็กก็มีสมาธิสั้นด้วยเช่นกันนะครับ แล้วเขาก็เล่าเรื่องราวหลายอย่างในกระบวนการที่ สอนบรรยายคนที่มีปัญหา การมีบาดแผลทางใจในวัยเด็ก คนที่มีปัญหายาเสพติดนะครับพฤติกรรมเสพติดทุกชนิด รวมถึงกรณีของการเจ็บป่วยทางสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตนะครับซึ่งในสุขภาพร่างกายนี้ก็จะพูดถึงโรคเรื้อรังทุกชนิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เขาเจอมากก็จะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองนะครับเขาดูแลด้านนี้มานาน ซึ่งก็จะมีโรคที่เป็นกลุ่ม autoimmune นะครับกลุ่มที่เป็น เรียกว่าภูมิคุ้มกันทำลายเนื้อเยื่อตัวเองนะครับเช่น rheumatoid arthritis เป็นต้นนะครับ ผมจะให้ดูหน้าเขาหน่อยหนึ่งนะครับแต่ผมยังไม่แน่ใจว่าผมจะสามารถฉายหน้าเขาขึ้นจอได้ไหมนะครับ ดูเหมือนมันจะไม่ยอมฉายให้นะครับ เนื่องจากไม่สามารถฉายให้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ เอาใส่โทรศัพท์แล้วก็เปิดให้ดูแล้วกันนะครับ ระหว่างที่หารูปนะครับก็จะคุยเรื่องอื่นต่อไปก่อน ใน สิ่งที่คุณหมอมาเต้พูดไว้เนี่ยผมคิดว่ามีสาระสำคัญอยู่หลายประเด็นมากนะครับ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมคัดประเด็นสำคัญมาบางประเด็น เพื่อให้ ได้สาระภายในเวลาที่กำหนดนะครับ นี่ตอนนี้จะหยิบรูปให้ดูนะครับว่าจะช่วยให้ท่านเห็นได้สักแค่ไหนนะครับ ถ้าคุณดูรูปนะครับคุณจะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมเขาหน้าแก่จังดูโทรมแล้วอมทุกข์ใช่ไหมครับ ใช่ครับเขาดูเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ภายใต้ใบหน้าของเขาที่ดูทรุดโทรมอมทุกข์นะครับ เขา78 ปีก็ถือว่าอายุเยอะพอสมควรแต่ดูแก่กว่าวัยเนี่ยนะครับก็เนื่องจากชีวิตเขาเนี่ยผ่านเหตุการณ์ต่างๆมามากนะครับ คือในตอนที่เขา เล่าให้ฟังว่าเด็ก2 เดือนเนี่ย ตอนเขา2 เดือนร้องไห้เนี่ยนะครับมันเป็นตัวสอนเราอย่างหนึ่งว่าเด็กๆเนี่ย ไวกับอิทธิพลของความเป็นไปในชีวิตของเขา แล้วได้รับอิทธิพลจากสิ่งแวดล้อมนะครับดังนั้นเวลาที่แม่เครียดเด็กก็รับรู้ได้เด็กไม่รู้อะไรนะครับไม่รู้ว่ามีสงครามไม่รู้ว่ามีทหารบุก ไม่รู้อะไรเลยรู้แต่ว่าแม่ไม่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีอะไรบางอย่างผิดปกติ นะครับอาจจะมาจากการอุ้มอาจจะมาจากน้ำเสียงอาจจะมาจากตอนกินนมแล้วรู้สึกว่าหัวใจแม่เต้นไม่ปกติหรืออาจจะมาจากการเกร็งของแม่ หรือที่สำคัญที่สุดก็คือการที่แม่ไม่สามารถตอบสนองอารมณ์ความรู้สึกของเด็กได้ในแบบเดิมนะครับ แต่มีอยู่มากกว่านั้นอยู่อย่างหนึ่งด้วยครับแม่เขาเขียนบันทึกนะครับว่า หมอแนะนำให้อย่าป้อนนมลูกเวลาลูกร้องตื่นขึ้นมากลางดึกอันนี้เป็นความเชื่อของสมัยนั้นนะครับ ให้ป้อนตามเวลาเพื่อฝึกให้ลูกมีวินัย มี ความเป็นระบบในชีวิตนะครับ แม่ก็อดทนฟังลูกร้อง จนเกือบจะครบเวลาก็ทนไม่ได้ก็หยิบลูกมาป้อนนม นะครับแล้วก็สัญญากับตัวเองว่าต่อจากนี้ จะไม่ปล่อยให้ลูกต้องร้องขนาดนี้แล้วพูดง่ายๆจะไม่เชื่อหมอละ สมัยโน้นนะครับ1944 การปล่อยให้ลูกนอนร้องไห้แล้วไม่ตอบสนองเนี่ยเขาก็ตระหนักว่ามันเป็นการสร้างความเครียดให้เด็ก ซึ่งเขาก็อ้างอิงถึงว่าถ้าเราไปดูพวกลูกลิงนะครับหรือลูกสัตว์ต่างๆเนี่ย มันไม่ค่อยปล่อยลูก อยู่ ตามลำพังอย่างลิงเนี่ยชัดมากนะครับลิงมันเกาะแม่ตลอดเวลาอยู่กับแม่ตลอดเนี่ยนะครับแล้วก็อยู่เป็นฝูงนะครับมันจะมีความอบอุ่นปลอดภัยมนุษย์เราเนี่ยตอนคลอดออกมาก็ไม่สามารถ พึ่งพิงตัวเองได้นะครับ แต่โดยอารยธรรมทำให้เรามีครอบครัวเดี่ยวนะครับจากเดิมมนุษย์เนี่ยอยู่เป็นกลุ่มไม่ใหญ่แล้วก็เคลื่อนย้ายไปตามที่ต่างๆเนี่ย นะครับ แต่เดี๋ยวนี้เราเป็นครอบครัวเดี่ยวบางบ้านเป็นครอบครัว แม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยนะครับ ฉะนั้นเวลาที่ลูกจะไม่ได้ใกล้ชิดแม่เนี่ยก็กลายเป็นตัวที่เราเรียกว่าเป็นการสร้างความผูกพันที่ถูก ขัดขวางหรือมีอุปสรรคเกิดขึ้นนะครับกระบวนการที่เด็กสูญเสียการผูกพันกับแม่หรือผู้เลี้ยงดู ที่เป็นธรรมชาติ คนที่เลี้ยงไม่สามารถใส่ใจความรู้สึกได้ นะครับ ตรงนี้จะเป็นกระบวนการที่ก่อให้เกิดปัญหาเป็นปมค้างใจตั้งแต่ตอนเด็กได้ผ่านกระบวนการที่สำคัญที่สุดก็คือความผูกพันและไว้วางใจและความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นดังนั้นระบบ ชีวภาพของเด็กคนนั้น จะถูกตั้งค่าให้อยู่ในความตื่นตัวนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการที่หมอในยุคนั้นรวมถึงหมอในยุคนี้จำนวนหนึ่งด้วยเนี่ยนะครับ บอกว่าเด็กร้องไม่เป็นเวลาอย่าไปฟังเด็ก เราป้อนเฉพาะตามเวลาเพื่อฝึกเด็กให้มีระบบร่างกายให้เป็นเวลาเนี่ย สมัยที่ผมเรียนจิตเวชศาสตร์เมื่อ30ปีก่อนก็มีหลักการที่สำคัญอันหนึ่งซึ่งผมก็ยังใช้อยู่ในบางส่วนแล้วก็ค่อยปรับอยู่จากความรู้สึกมันขัด แต่เนื่องจากไม่ใช่อาชีพโดยตรงนะครับ ไม่ใช่ด้านโดยตรงที่ผมทำหนึ่งในนั้นก็คือหลักการของการจัดปรับพฤติกรรมในเด็กนะครับ ในหลักการปรับพฤติกรรมในเด็กอันหนึ่งซึ่งคุณหมอมาเต้ก็พูดถึงก็คือเด็กที่มีปัญหาทางอารมณ์เนี่ย และแสดงออกในลักษณะที่ก้าวร้าวหรือว่ามีอาการดื้อในสายตาผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ นักวิชาการก็จะแนะนำเทคนิคที่เรียกว่า time out ก็คือเอาเด็กไปจับมุมห้องแล้วก็หยุดการติดต่อเพื่อ ทำโทษเขาให้เขาเข้าสู่กรอบกฎเกณฑ์การควบคุมหรือฝึกของพ่อแม่นะครับ ผมเองก็ยังเคยคิดว่าหลักการนี้มันถูกต้องฟังดูดีนะครับแต่พอมานึกถึงประเด็นของตัว attachment หรือตัวผูกพันเนี่ย ผมคิดว่าเทคนิคนี้เนี่ยถ้าใช้โดยไม่ตระหนัก ถ้าใช้โดยไม่มีฐานความรักที่ดีนะครับถ้าใช้พร่ำเพรื่อ กับมีข้อเสีย หมอมาเต้ก็บอกว่าจริงๆมันไม่ควรใช้ time out แต่ควรจะใช้ time in นะครับหมายความว่าถ้าเด็กมีปัญหาทางอารมณ์เราต้องพยายามจะเข้าใจว่าอารมณ์นั้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรไม่ใช่ไปกลบอารมณ์หรือว่าควบคุมพฤติกรรมนะครับ ดังนั้นจุดยืนของหมอมาเต้ก็คือ การดูแลด้วยความใส่ใจและความรักแล้วอย่าไปตัดสินว่าอารมณ์นี้ผิดพฤติกรรมแบบนี้ผิดแต่พยายามเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะเป็นตัวสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเด็กและจะเติบโตมามีความพร้อมมากขึ้น แต่ตัวเขาไม่มีโอกาสเพราะว่าตัวเขาถูกหมอในยุคนั้นสั่งว่าอย่าป้อนนมแต่หนักกว่านั้นคือถูกส่งไปให้อยู่กับคนแปลกหน้านาน แล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตหลายอย่างมากนะครับเฉพาะการเกิดเหตุการณ์ในช่วงก่อนครบขวบปีแรกในช่วง2เดือนเป็นต้นไปช่วงนั้นเนี่ย ก็เพียงพอกับการที่เวลาที่ผมได้ประวัติว่าพ่อแม่ทะเลาะกันแยกทางกันแม่ซึมเศร้าในช่วงหลังคลอดนะครับผมรู้เลยว่าเด็กคนนั้นจะต้องได้รับผลกระทบจากปัญหาความผูกพันถูกกระบวนการ สร้างความผูกพันเนี่ยถูกรบกวนนะครับพวกนี้ก็จะส่งผลต่อ ระบบสมองของเด็กนะครับ ต่อมาหมอมาเต้ก็พูดถึงว่าพอสิ่งแวดล้อมส่งผลต่อสมองเด็กเนี่ยนะครับ ก็พบว่าความเครียดในรูปแบบใดก็ตามในเด็กเนี่ยมันจะส่งผลออกอาการออกมาได้หลายอย่างมาก หนึ่งในนั้นคือสมาธิสั้นนะครับหรือปัญหาพัฒนาการด้านอื่นนะครับเช่นปัญหาพัฒนาการทางสติปัญญาหรือเรื่องของอารมณ์นะครับ เขาเนี่ยตระหนักว่าตัวเขากับลูกเนี่ย การที่มีสมาธิสั้นเนี่ยมันเป็นวิธีการหนีความเจ็บปวดอย่างหนึ่งด้วยการลอยไปอยู่ที่อื่นแล้วก็เปลี่ยนความสนใจไปเรื่อยๆนะครับมันเป็นกระบวนการทางสมองเพื่อการอยู่รอดแล้วใช้ตอนเด็กเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดได้ในสิ่งแวดล้อมที่มี อะไรบางอย่างที่ คุกคามหรือมีความรู้สึกเจ็บปวดใจนะครับ แต่ มันเป็นปัญหาเมื่อมันทำต่อเนื่องและกลายเป็นส่วนหนึ่งของบุคลิกภาพตอนโตนะครับนั้นคุณหมอมาเต้แม้ว่าจะรู้ว่าลูกของเขามีปัญหาสมาธิสั้นเนี่ยแต่เขาก็ไม่ได้คิดว่าลูกเขาจะต้องกินยาแก้สมาธิสั้น แล้วก็คิดว่าจะหายนะครับเพราะเขาตระหนักว่าการสมาธิสั้นของลูกเขาเป็นผลของการที่เขามีอาการซึมเศร้าสมาธิสั้นและบ้างานนะครับ ทำไมบ้างานเดี๋ยวเราคุยกันต่อเนี่ยนะครับ เขาก็มองด้วยว่าในปัจจุบันเด็กในอเมริกากินยาแก้สมาธิสั้นมหาศาลมากแต่ปัญหาที่แท้จริงก็คือพ่อแม่ที่เครียดและไม่สามารถอยู่กับลูกได้อย่างมีความสุขสงบภายในเพื่อสร้างความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยให้กับลูก ตัวผมเคยมีคุณแม่คนหนึ่งพาลูกที่ก้าวสู่วัยรุ่นมาหาด้วยอาการเหมือนสมาธิสั้นนะครับ แล้วก็ไปหาหมอหลายคนหมอก็ยืนยันว่าเป็นสมาธิสั้นนะครับผมใช้คำว่าเหมือนเพราะว่า ผมดูแล้วมันก็คล้ายนะครับตอนที่มาหาผมเนี่ยแต่ผมรู้สึกว่ามันมีส่วนผสมบางอย่าง ที่ทำให้ผมไม่ได้เลือกใช้ยาแก้สมาธิสั้นนะครับ เขาก็เป็นคนในวงการสุขภาพนะครับแล้วเขาก็ไปหาหมอระดับอาจารย์ที่มีชื่อเสียง แล้วก็เขาพบว่ากินยาแก้สมาธิสั้นและการกลับแย่ลงนะครับผมก็คุยกับคุณแม่ท่านนี้ว่าผมประเมินและผมรู้สึกว่าอาการแบบนี้ไม่น่าจะได้ประโยชน์จากยาแก้สมาธิสั้นแบบปกติ จึงใช้ยาใช้คำว่าปกติคือยากระตุ้นสมองนะครับจึงใช้ยาส่วนผสมตัวอื่นแทนในขนาดต่ำซึ่ง คู่กันไปกับการปรับความเข้าใจระหว่างแม่กับลูกนะครับซึ่งให้เวลากับความเข้าใจกับแม่กับลูกโดยการคุยกับลูกแล้วคุยกับแม่แล้วคุยกับลูกกับแม่เนี่ยเป็นกระบวนการที่กินพลังงานพอสมควรนะครับปรากฏว่าอาการเขาดีขึ้นกว่าการไปรักษาแบบสมาธิสั้นนะครับ แต่กระบวนการนี้เนี่ยผมก็พบว่า เนื่องจากเด็กยังอยู่ในช่วง10 กว่าๆ10 ต้นๆนะครับ แล้วก็คุณแม่เองผมก็ตระหนักว่าเขามีปมบางอย่างอยู่ข้างในแต่ว่าเขาไม่ค่อยพร้อมที่จะ ให้การสำรวจและเปิดเผยดูเนี่ยนะครับ ดังนั้นก็เป็นเรื่องของการประคองเวลาเพื่อทำให้ลูกอยู่กับแม่ได้ดีแล้วก็ให้ลูกเนี่ยเติบโตเพราะว่าทันทีที่สมองเขาเติบโตเต็มที่ผมก็พบว่าหลัง25ปีเนี่ยคนที่มีปัญหาในช่วงวัยรุ่นพอพ้น25นะครับถ้าเราประคองเขาให้ดีเนี่ยมันพอจะเดินหน้าต่อได้นะครับนั่นก็เลยเป็นการซื้อเวลาแล้วก็คุยกับแม่ด้วยว่าเราต้องซื้อเวลาด้วยแล้วก็ บางทีก็ต้องแตะเบรกให้แม่หน่อยหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นข้อคิดกลับมาที่เรื่องหมอมาเต้นะครับผมคิดว่าข้อคิดของคุณหมอมาเต้ก็คือถ้าคุณลูกคุณมีปัญหา เรื่องพฤติกรรมและอารมณ์เนี่ย แล้วได้รับการวินิจฉัยแล้วก็ตามเนี่ยนะครับถ้าจำเป็นต้องใช้ยาก็รักษาด้วยยาแต่ว่า อย่าไปมองแต่ว่าปัญหาอยู่ที่ลูกแล้วเราต้องเอายาไปรักษาลูกเปลี่ยนให้อาการหายนะครับแต่ขอให้พยายามดูให้ชัดว่า อาการหลายอย่างมันมาจากปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างคนในบ้านหรือบรรยากาศภายในบ้านครับ นี่เป็นประเด็นที่2นะครับคราวนี้ประเด็นที่3ก็คือทำไมเขาบ้างานแล้วก็ เขาบ้างานจากอะไรเนี่ยครับ เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาทำงานหนักมาก และภรรยาทักว่าเขาบ้างาน เขาต้องยอมรับนะครับเขามีอุปกรณ์ให้คนไข้ตามตัวได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับแล้วก็รับงานมีงานเขียนมีการเดินทางนะครับเป็นงานหนัก ซึ่งเมื่อทั้งสมาธิสั้นมีอีกเรื่องหนึ่งเขาคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ด้วยเวลาโกรธนะครับดังนั้นเขาก็มีทั้งโกรธทั้งซึมเศร้าทั้งสมาธิสั้น แล้วก็เสพติดงานนะครับเพราะการบ้างานก็คือเสพติดงานอย่างหนึ่ง นั่นคือโรคที่เขาเชี่ยวชาญที่สุดเลยครับ มันก็กระทบภรรยาและลูกนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่า เขาเดินทางบินกลับมาจากการบรรยายแล้วเขารู้สึกว่าขณะนี้สภาวะจิตเขาดีมากเขามีความรู้ตัวเขามีความสุขสงบเนี่ยนะครับ ทันทีที่ลงสนามบินภรรยาก็ส่งข้อความมาว่าจะมาสาย15นาทีนะครับเขาโกรธมาก และเขาก็ตระหนักว่าเอ๊ะทำไมเราโกรธรุนแรงขนาดนี้นะครับ ในความโกรธรุนแรงนั้นก็เนื่องจากเขาเริ่มเรียนรู้แล้วก็ฝึก สตินะครับความรู้ตัวกับอารมณ์โกรธเขาก็เริ่มสังเกตว่าในความรู้สึกโกรธเนี่ยมันมีความรู้สึกเหมือนถูกละเลย ถูกทอดทิ้งอยู่ในนั้น นะครับ ภรรยามาสาย15นาที เขาโกรธแต่เมื่อมีสติเขาพบว่าความโกรธนั้นมันผูกกับความรู้สึกถูกละเลยและถูกทอดทิ้ง และความรู้สึกถูกละเลยและถูกทอดทิ้งทันทีที่เขาตระหนักมันก็คือเชื่อมกลับไปที่ ตอนเขา2เดือนนะครับ ดังนั้นมันเป็นสิ่งที่ฝังอยู่ในตัวเขาลึกๆโดยที่เขาไม่มีความตระหนักในระดับความรู้ตัวนะครับ แต่แน่นอนหลังจากที่เขาฝึกมาเรื่อยๆเขาก็เริ่มเข้าใจว่านี่คือความรู้สึกของการถูกทอดทิ้ง แล้วก็การต้องการความรักนะครับ มันทำให้เขาเข้าใจว่าการทำงานอย่างหนักของเขาเนี่ย เขายังเข้าใจต่อด้วยนะครับตอนหลังว่า งานเนี่ยมันมีความหมายไงสำหรับเขานะครับเขาพบว่าจริงๆเขาต้องการความรู้สึกเป็นที่ต้องการ เพราะเขาไม่ต้องการถูกทอดทิ้ง และความรู้สึกต้องการเป็นที่ต้องการและมีคุณค่าก็ทำให้เขาไปทำงานดูแลคนอื่น จนไม่ได้ดูแลตัวเองและครอบครัวนะครับ นั้นปัจจุบันนี้นะครับเขาก็แก้นิสัยตัวเองนะครับด้วยการมอบให้ภรรยาเป็นคนประเมินว่าคำเชิญให้ไปบรรยายให้ไปทำอะไรที่ต่างๆเนี่ยขอให้ภรรยาช่วยตัดสินใจด้วยซึ่งเขาก็บอกว่านี่ไม่ใช่การยกอำนาจให้ภรรยาตัดสินเขานะแต่เขาตระหนักว่าเขามีปัญหาในการตัดสินใจเขาจึงอยากจะให้ภรรยามามีส่วนร่วมได้ซึ่งตรงนี้แปลว่าเขากำลังปรับตัวกับภรรยานะครับจากการยอมรับว่าเขามีปัญหา แต่คนที่มีปมค้างใจจำนวนมากไม่ยอมรับด้วยซ้ำว่าตัวเองมีปัญหานะครับแต่เขาเป็นคนที่มีปัญญามากพอที่หลังจากที่เขาใช้ชีวิตอย่างมีปัญหามาจนวัย 40-50 เนี่ยจึงเป็นวัยที่เขาเริ่มยอมรับและเริ่มเปลี่ยนจนปัจจุบัน 70 กว่าเนี่ยนะครับเขาก็กลายเป็นผู้ที่มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งของการเสพติดปมค้างใจจากวัยเด็กนะครับ โจทย์อย่างหนึ่งของเขาก็คือเขาปฏิเสธไม่เป็นแล้วก็ไม่เคยคำนึงถึงความต้องการตัวเองนะครับความที่เขาบ้างานก็ส่งผลต่อลูกนะครับความที่เขาคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้และโกรธรุนแรงก็ส่งผลต่อลูกและภรรยา ความที่เขามีอาการซึมเศร้า ก็ส่งผลต่อลูกและภรรยาด้วยดังนั้นนี่คือการส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่นนะครับซึ่งในวงการที่ทำเรื่องแผลหรือปมค้างใจเนี่ยเขาจะใช้คำว่า generation ต่อ generation หรือ intergeneration นะครับ trauma นี้ก็คือการส่งผ่านไปเนี่ย ในสมัยที่ผมเรียนจิตเวช และย้ายไปดูฝึกงานที่แผนกเด็กนะครับอาจารย์ก็จะสอนว่าเวลาดูที่เด็กเนี่ยอะไรก็ตามที่เด็กแสดงออกหรือที่เราเห็นได้เนี่ยให้รู้เลยว่ามันสะท้อนสิ่งแวดล้อมที่เด็กอยู่นะครับซึ่งผมก็พบว่าบทเรียนข้อนี้ของอาจารย์อาวุโส ที่ผมนับถือก็ยังคงใช้ได้อยู่นะครับดังนั้นถ้าลูกคุณมีปัญหาบางอย่าง ในเรื่องพฤติกรรมและอารมณ์ อย่าเพิ่งมองไปที่ปัญหาอยู่ที่ตัวเขานะครับ จิตแพทย์เด็กจะใช้กรอบการมองว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในบ้าน แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะโทษพ่อแม่นะครับเพราะพ่อแม่ก็มักจะเป็นผู้ตกเป็นเหยื่อของเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นจากวัยเด็กของพ่อแม่อีกทีหนึ่งแล้วมันก็ส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่นลงมาเรื่อยๆ ประเด็นถัดมานะครับเขามีโอกาสได้รักษาผู้ป่วยโรคภูมิคุ้มกันผิดปกติที่ทำลายเนื้อเยื่อตัวเองนะครับเขาก็พบว่าในโรคต่างๆนี้เนี่ย เช่นโรครูมาตอยด์อาร์ไทรติสซึ่งวงการแพทย์หรือคนที่ป่วยจะรู้ดีว่าเป็นโรคภูมิคุ้มกันทำลายเนื้อเยื่อเนี่ยนะครับมาทำลายที่ข้อเนี่ย แม้เขาจะต้องใช้ยารักษาตามอาการเช่นยาแก้ปวดนะครับอาจจะใช้ยาเฉพาะ นะครับรวมถึงหลายโรคที่เป็นโรคภูมิคุ้มกันทำลายเนื้อเยื่อก็ใช้สเตียรอยด์เนี่ยนะครับแต่เขาพบว่ามันแก้ด้วยการสั่งยารักษาอย่างเดียวไม่ได้ แล้วก็ไปดูแค่ว่าระบบร่างกายลดการอักเสบลงหรือยังเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าคนไข้ทุกคนจะมีโจทย์ทางอารมณ์และต้องรักษาคู่กันไปนะครับเขายังมีความเชื่อซึ่งมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และผมเองก็พูดในรายการนี้บ่อยว่าโรคภูมิคุ้มกันทำลายเนื้อเยื่อตัวเองหลากหลายชนิดเช่น SLE หรือโรคพุ่มพวงนี่นะครับ หรือโรคไฟโบรไมอัลเจียซึ่งมีอาการปวดเรื้อรังรุนแรงเนี่ยนะครับ สารพัดโรครวมถึงพอแล้วละกันก็พบว่าเราใช้ยารักษาแต่ทางกายไม่ได้นะครับต้องดูแลด้านอารมณ์ไปด้วยและนั่นก็เป็นเหตุที่การที่เขาทำงานด้านนี้มานานทำให้เขาเข้าใจว่าตัวอารมณ์เนี่ยมันเป็นส่วนผสมสำคัญมากแล้วอารมณ์ที่เขาพบมันย้อนกลับไปในวัยเด็กได้นะครับหาต้นตอของเหตุการณ์ได้ แม้แต่คนไข้โรคซึมเศร้านะครับเขาก็มองว่าซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมพูดบ่อยก็คือการให้ยามันเหมือนเป็นการรักษาทางกายคือเราให้ยาเพื่อไปปรับเคมีในสมองแต่มันต้องมีกระบวนการปรับรักษาทางอารมณ์ด้วยซึ่งในที่นี้ก็คือการปรับกระบวนการทางการจัดการอารมณ์ความคิดความรู้ตัวรวมถึงการปรับไลฟ์สไตล์เช่นเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ แนวคิดของคุณหมอมาเต้เนี่ยก็เป็นการมองโรคทุกโรคทั้งทางกายและทางจิตแบบ เราเรียกว่าบูรณาการหรือแบบองค์รวมนะครับซึ่งก็เป็นกรอบเดียวกันกับที่ผมคุยกับทุกท่านเป็นประจำก็คือระบบชีวภาพของเรา ซึ่งเวลาเราดูโรคเรามักจะแยกระบบชีวภาพออกไปเนี่ย จริงๆระบบชีวภาพและการทำงานของทุกอย่างทั้งลำไส้ทั้งสมองทั้งหัวใจตับไตเนี่ยนะครับมันสัมพันธ์กับตัววิถีการดำเนินชีวิตสภาวะทางอารมณ์สังคมสิ่งแวดล้อมและสิ่งเหล่านี้มันส่งผลถึงกันและกันนะครับเราไม่สามารถมองสุขภาพและชีวิตแบบแยกส่วนเพราะทุกอย่างส่งผลถึงกันนะครับ ในประเด็นนี้คุณหมอมาเต้ก็วิจารณ์วงการจิตแพทย์อเมริกานะครับว่า จิตแพทย์ส่วนใหญ่แต่ไม่ทั้งหมดนะครับสนใจในการ สอบถามอาการแล้วก็วินิจฉัยตามอาการที่มี จากนั้นก็ใช้ยาในการรักษานะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ตอนที่เขาเจอปัญหาทางอารมณ์ในผู้ป่วยด้วยโรค ต่างๆนี่นะครับเขาพบว่าเขาไม่สามารถหวังพึ่งจิตแพทย์ได้ ขณะที่ถ้าก็จะส่งไปคุยกับนักจิตบำบัดซึ่งดูแลกระบวนการภายในใจที่ลึกเข้าไปเนี่ยเขาก็พบว่านักจิตบำบัดเนี่ยซึ่งมักจะต้องนัดบ่อยแล้วก็มีค่าใช้จ่ายต่อการเจอกันต่อครั้งสูงนี่นะครับเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงที่ทำให้คนส่วนใหญ่เข้าไม่ถึงบริการนี้นะครับ นั่นเป็นเหตุที่เขาต้องทำด้วยตัวเองจนกระทั่งเขาสะสมความรู้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญและปัจจุบันก็มี ชื่อเสียงระดับโลกเขามีหนังสือที่แปลไปหลายภาษานะครับเข้าใจว่าอย่างน้อยมี 25 ภาษา ประเด็นสุดท้ายที่ผมจะหยิบมาคุยกันเกี่ยวข้องกับคุณหมอกาบอมาเต้คนนี้นะครับ ก็คือเขาเนี่ยถ้าดูจากเวลาที่เขาพูดบรรยายนะครับจะพบว่าเขาเป็นนักอ่านแล้วก็สนใจศึกษาแนวคิดของนักปราชญ์แล้วก็ศาสดา ในคำสอนทางศาสนานะครับแล้วก็ยังสนใจการเยียวยาด้วยพืชสมุนไพร นะครับ เช่นเขาจะมีตัวเรียกว่าเป็นโปรแกรมสำหรับคนที่มีปัญหาเสพติด นะครับ ในการไปอยู่เป็นภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า retreat นะครับคือไปอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติแล้วก็มีกระบวนการเยียวยาเป็นกลุ่ม แล้วก็มีการใช้สมุนไพรร่วมรักษานะครับ พูดถึงเรื่องสมุนไพรนะครับในปัจจุบันก็มีข้อมูลด้วยนะครับว่าสารชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในเห็ดเมาเนี่ย ก็กำลังเป็นที่ตื่นเต้นมากในการรักษาโรคซึมเศร้านะครับในประเทศไทยเนี่ยก็มีเห็ดเมาแต่มันผมเข้าใจว่ายังผิดกฎหมายอยู่นะครับแต่มีคนไข้ผมคนหนึ่งซึ่งเขาอยู่ในวงที่ มีการเข้าถึงได้เขาก็บอกว่าเพื่อนของเขาเนี่ยเคยใช้แล้วก็ดีขึ้นอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ยังอยู่ในกระบวนการวิจัยนะครับที่เล่าให้ฟังไม่ได้ต้องการให้ ไปหามาเพื่อใช้รักษาตัวเองนะครับเพราะมันจะต้องผ่านกระบวนการแล้วก็ต้องมองแบบองค์รวมอย่าไปหวังว่าตัวใดตัวหนึ่งจะใช้ได้ผลนะครับแต่กำลังจะบอกว่าคุณหมอมาเต้นี่กำลังมองสุขภาพคนทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ยออกนอกกรอบของหมอที่เป็นหมอตะวันตกมากๆนะครับแล้วประสบการณ์ของเขาทำให้เขา มองชีวิตมนุษย์เป็นภาพรวมมากกว่าที่จะแยกเป็นเรื่องๆแยกเป็นโรคๆซึ่งเป็นหมอในอุดมคติของเราเลยนะครับเขาจะอ้างถึงคำสอนของหลวงปู่ติชนาทันคำสอนของ พระศาสดานะครับเช่นพระพุทธองค์คำสอนของกูรูคำสอนของ พระเยซูนะครับเพราะอย่างคำหนึ่งที่เขาอ้างคำพูดของหลวงปู่ติชนาทันก็คือเขาพูดถึงว่าของขวัญที่ดีที่สุดที่พ่อแม่จะมอบให้กับลูกได้ก็คือความสุขของพ่อแม่นะครับความหมายก็คือพ่อแม่ต้องเรียนรู้ที่จะมีความสุข สำหรับตัวเอง และความสุขในตัวพ่อแม่จะเป็นเงื่อนไขให้ลูกเติบโตขึ้นมาได้อย่างมีความสุข นะครับคล้ายๆกับในมุมกลับที่เขามีปัญหาเครียดซึมเศร้าสมาธิสั้นแล้วก็คุมอารมณ์โกรธไม่อยู่ เขาก็ไม่พร้อมที่จะเป็นพ่อที่จะสร้างเงื่อนไขสิ่งแวดล้อมที่ดีให้ลูกได้นะครับ ผมก็เดานะครับว่าถ้าลูกเขาเติบโตมาในเงื่อนไขตอนนั้น ที่เขายังไม่ได้มีการพัฒนานะครับหมายถึงคุณหมอมาเต้ตอนมีลูกก็คงยังไม่เข้าใจทุกอย่างอย่างที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้นะครับลูกของเขาก็จะได้รับผลกระทบแม้ในเชิงเหตุผลลูกจะเข้าใจว่าพ่อเรียนรู้เติบโตขึ้นแต่ลึกๆภายในใจลูกก็ยังจะเป็น